สิบสี่ อาชีวศึกษาจังหวัดนะคะ เจ็ดสิบแปด สถานศึกษา ภาครัฐนะคะ แล้วก็ สามสิบสอง สถานศึกษาภาคเอกชนนะคะ หนึ่งร้อยสิบ สถานศึกษานะคะ ศูนย์ส่งเสริมภาคอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีนะคะ สถานที่ตั้งแล้วก็อยู่ เบื้องหลังของพวกท่านนะคะ ในการ backup ในการที่จะเป็น quick win นะคะ ในเรื่องของ อานิเทศนะคะ เชิงรุกยกยกระดับคุณภาพอาชีวศึกษานะคะ แล้วก็จะช่วยสถานศึกษาในเรื่องของการ พัฒนาหลักสูตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรทั้งรายวิชาแล้วก็ทั้งระบบนะคะ แล้วก็จะเป็นนิเทศนะคะ ในเรื่องของที่จะทำยังไงให้คุณครูผู้สอนนะคะ มีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนนะคะ โดยภาคกลางเนี่ยเราจะมีเรื่องของ e-lesson plan นะคะ and learning innovation นะคะ ที่จะให้คุณครูใช้ ระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะคะ เราจะไม่ค่อยใช้กระดาษแล้วนะคะในภาคกลางนะคะ ในเรื่องของที่จะช่วยคุณครูจัดทำใบช่วยสอนนะคะ ใบช่วยสอนก็จะเป็นสื่อนวัตกรรมต่างๆนะคะ information instruction นะคะ ในเรื่องที่จะไปพัฒนาในเรื่องของการทำ ว พี เอ สำหรับคุณครูวเก้านะคะ แล้วก็ผู้บริหารในวสิบนะคะ ตรงนี้นะคะ ซึ่ง อีกสักเดือนกุมภานะคะ เราจะจัดให้สำหรับ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนะคะ ที่กาญจนบุรีนะคะ ในเรื่องของการทำว พี เอ ซึ่งเรายัง มันยังยังขาดในเรื่องของ ประเด็นท้าทายนะคะ ซึ่งเรายังแบบบางทีก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ศูนย์ส่งเสริมก็จะช่วยสนับสนุนทางด้านนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการจัดทำแผนการเรียนแผนการฝึกนะคะ ช่วยท่านดรสุรพงษ์ของสำหรับเรื่องทวิภาคีนะคะ แล้วที่ศูนย์ส่งเสริมภาคกลางจะทำไว้อีกงานหนึ่งที่ ที่ค่อนข้างจะเป็นระบบที่ชัดเจนก็เรื่องของการวิเคราะห์ เอส เอ อาร์ นะคะ อี เอส เอ อาร์ นะคะ ตอนนี้ทำเป็นแพลตฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการที่ให้ คุณครูหรือผู้ปฏิบัติงานทุกท่านนะคะ ในการที่จะส่งข้อมูลผ่านระบบนี้โดยที่ไม่ต้องไปเก็บเอกสารนะคะ จากตัวรายบุคคล เนื่องจากว่า เอ่อ เล่มของ เอส เอ อาร์ ส่งมาที่ศูนย์ภาคนะคะ แล้วเราก็ทำการอ่านพี่ต้องเป็นพี่แล้วนะคะ เพราะว่าเกษียณปีนี้แล้วค่ะนะคะ อ่านทุกเล่มนะคะ แล้วเราก็พบปัญหาที่ว่าการรายงาน เอส เอ อาร์ ของสถานศึกษาคุณภาพไม่ตรงกับการปฏิบัติงานจริงก็คือมันใน อี เอส อาร์ มันจะไม่มีช่องให้กรอกเรื่องของกิจกรรมนะคะ ก็เลยให้น้องๆนะคะ ในสถานศึกษาที่เก่ง ไอ ที นะคะ ช่วยช่วยพัฒนาระบบก็คือทางวิทยาลัย เทคนิคสระบุรีนะคะน้องก็เก่งนะคะวิไลเกษตรบางไทรนะคะก็ขอเอ่ยชื่อนะคะก็มีน้องๆเก่งหลายท่านนะคะแล้วก็ที่ไม่ได้เอ่ยถึงนะคะมาเป็นร่วมเป็นคณะกรรมการก็คือปัญหาที่วิไลพบก็คือเอกสารสูญหายนะคะแล้วก็เวลาที่จะนำเอกสารมารายงาน เอส อาร์ น่ะมันมันไม่ครบนะคะแล้วก็ในช่องของ อี ซา ไม่มีให้กรอกนะคะเราก็จะเห็นคุณภาพของสถานศึกษาดีดีมากแต่ว่ากิจกรรมไม่ปรากฏนะคะเราก็เลยให้ให้ให้น้องๆทีมงานช่วยกันนะคะในการทำแพลตฟอร์มตัวนี้นะคะก็มีทั้ง Google Form แล้วก็เป็นเว็บเพจนะคะรวมมาเป็นแบบแพลตฟอร์มนะคะในการรายงานผล เอ เอ อาร์ ซึ่งบุคลากรทุกคนผู้ปฏิบัติงานสามารถที่จะกรอกข้อมูลนะคะด้วยตัวเองผ่านมือถือและคอมพิวเตอร์ส่วนตัวนะคะและข้อมูลก็จะถูกไหลมาเก็บอยู่ที่งานประกันคุณภาพนะคะเดี๋ยวถ้าประสบความสำเร็จไปอีกระดับหนึ่งนะคะตอนนี้กำลังทดลองระบบนะคะแล้วก็จะเชิญหัวหน้างานประกันคุณภาพประชุมนะคะแล้วก็จะเผยแพร่ต่อไปนะคะก็เรียนท่านรองเลขาแล้วก็ท่านนิติเบื้องต้นแล้วนะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของ ที่เราที่เราช่วยนะคะในการนิเทศเชิงรุกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟิกอิตนะคะร่วมด้วยช่วยประชาชนนะคะแล้วก็งานทวิภาคีนะคะแล้วก็ในเรื่องของสถานศึกษาเอกชนเราก็ดำเนินการช่วยในเรื่องของ จะทำคู่มือนะคะในเรื่องของการบ่มเพาะผู้ประกอบการใหม่นะคะซึ่งว่าเอกชนเนี่ยเขายังไม่มีสามดาวห้าดาวซึ่งก็จะดำเนินการในเร็วๆนี้นะคะจะได้จัดทำคู่มือเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ ในเรื่องของที่ที่ตอนนี้ที่ อยากอยากจะมี พัฒนาขึ้นมาอีกก็คือเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะเราก็กำลังดำเนินการอยู่เบื้องหลังนะคะแล้วก็อยู่เบื้องหลังทุกงานนะคะทุกความสำเร็จของทุกท่านนะคะก็สำหรับศูนย์ส่งเสริมภาคกลางก็มี แค่นี้ค่ะ